บ สลับนิ้วมือขวาด้วยนะไป้าเว้น เออดีมากครับ ซอน เว้น เว้น อ่า ฟา มี ฟา อืม แล้วก็ สอง สาม สี่ ต่อเลยเหมือนเดิม เว้น เว้นครับ เย่ เย่
สักครู่
ฟา อ่า สอง สาม ต่อเลยไหวไหม ตัวนี้ตัวเรเนาะเอาตัวเร เรทำไง นิ้วนาง ตัวเรทำไง ไม่ใช่นิ้วนางเหรอ
พนักงาน
นั่นมันนิ้วกลาง เอานิ้วนางอยู่ไหน
อืม
นั่นมันนิ้วกลาง ช่องไหนคะ เออ อ่ะ ไปเล เล เลไหม เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหม
ฮะ เหมือน
เออ แล้วมันไปดีดคนละตัวลูก อ่ะ ไปดีดสายนั้นทำไมลูก เลดีดสายไหนคะ เลดีดสายไหน อ่า ต่อไปเป็นตัวอะไร อ่า แล้วก็ตัวอะไรครับ
แล้ว ก็
อืม ย้ายมือขวา ฟา ฟา อืม เว้นเอาเลมาอีกแล้วเนาะ ย้ายมือซ้ายและมือขวาขึ้นไป อ่า เลทำไงอีกแล้วนะ อ่า อ่า มือขวาถูกเส้นเหรอ เล เล อ่า แล้วก็ตัวอะไรครับ อืม อืม ฟา แล้วก็ มี แล้วก็ ใช้นิ้วอะไร คิดได้ดี อ่า เก่งมาก อ้าว บรรทัดสุดท้ายละ วันนี้สมาธิดีมากเลย เว้น ระวังจังหวะครับ เว้น เว้น ดีมาก มือขวาสลับด้วย มือขวาสลับด้วย ฟา ซอน มือขวาสลับ สอง สาม เก่งมาก วันนี้สมาธิดีมากเลย